มาละจ้าพ่อแม่พี่น้องไผกำลังเจอปัญหาใบเหลืองต้นโทรมปลูกหยังก็บ่งามปลูกหยังก็บ่ดีหมดเงินไปกับปุ๋ย ยา สารเคมี เสียทั้งเงิน เสียทั้งสุขภาพหนี้สินท่วมหัว มื้อนี้ละจ้าสิพามาพ้อโตซอยดีๆอย่างเพียวที่จะมาซอยพ่อแม่พี่น้องให้เฮ็ดนาปลูกอ้อยข้าวโพด มันสำปะหลัง พริก ผักสวนครัว ให้ออกมางามหลาย ฉีดแล้วเฮ็ดให้ข้าวเขียว แตกกอดีรวงใหญ่ ฉีดอ้อย มันข้าวโพดกะโตไวใบเขียว สมบูรณ์ ฉีดผัก พริก บักแตง บักเขือกะดก งามบ่มีหนอน แมลงกวนใจอีกต่อไป ยังบ่ต้องเชื่อแต่อยากให้มาลองใช้เองสิได้รู้ว่าเพียวโตซอยดีๆที่ทุกบ้านต้องมี เพียวของเขาดีอีหลีเด้อจ้า มื้อนี้มีโปรมาฝากพ่อแม่พี่น้องจ้า จัดให้เลยชุดเดียวเอาอยู่ บำรุงความแข็งแรง ออกดอก ผลดกบ่มีโรคแมลงกวนใจ สามตัวนี้จบเลยจ้า ดูแลตั้งแต่ปลูกจนเก็บผลผลิต ซุปเปอร์เพียวตัวเดียวเอาอยู่ เสริมความแข็งแรง ใบเขียว ขั้วเหนียว ทนโรคแมลงหนึ่งขวด เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณสอง ออกดอกดี ผลดกใหญ่สีสวยหนึ่งขวด เพียวกูด ซอยให้ดินดีล้วนซุย ดินบ่อมโรคป้องกันเชื้อรา รากเน่าโคนเน่าใบจุดใบไหม้หนึ่งถุง ปกติสามตัวนี้ราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่มื้อนี้บ่ขายสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาจ่ายส่ำนี้พอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ต้องฟ้าวเด้อจ้า โปรมีหน่อยห้าสิบชุดต่อวัน โทรเลยจ้า ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือทักไลน์แอดเกษตรเพียว ใส่เพียวแล้วรวยผลผลิตค้ำคูณโชคหมานเด้อจ้า